สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคย ข่าวทะลุไมค์ครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีตรงกับวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กี่ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก วันมหาวิปโยค ผมยังเด็กอยู่ตอนนั้น แต่ก็พอจำความได้ก็ อายุสัก สิบสาม สิบสี่ มั้งใช่ไหม ก็ยังทันกับเขา ยังทันกับเขาคือใกล้หนุ่มว่างั้นเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มหนุ่ม ก็เห็นความไม่ชอบมาพากลของ ขบวนการ เผด็จการ แล้วพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มนักศึกษาเนี่ยเป็นกลุ่มแรกๆที่ออกมาประท้วงรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจร ประท้วงพันเอกณรงค์กิติขจรประท้วงจอมพลประภาส ก็สู้ไม่ถอยฮะ จนเกิดบาดเจ็บล้มตายกันมากมาย เป็น สิบสี่ ตุลามหาวิปโยค จนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้ออกมาได้ทรงออกมาแก้ไขสถานการณ์ เพราะเห็นว่าเหตุการณ์บานปลายไปมากแล้วเมื่อ สิบสี่ ตุลาคม สิบสี่ ตุลาคมปี หนึ่งหก ก็ ถ้าใครเกิดทันก็คงได้ทราบ ถ้าใครเกิดไม่ทันศึกษาประวัติศาสตร์มันอาจจะเพี้ยนไปเพราะว่า ประวัติศาสตร์ของเผด็จการเนี่ย เขาไม่ค่อยใส่ให้นักเรียนได้เรียนคือบิดเบือนไปกันหมดนะครับ จริงๆแล้วเป็นการต่อสู้ ระหว่างประชาชนโดยเฉพาะ แกนนำที่นำต่อสู้ก็คือ ขบวนการนิสิตนักศึกษาช่วงนั้นก็มี ธีรยุทธ์บุญมีเสกสรรประเสริฐกุลสวนี จีรนันท์ ดาวเด่นๆหลายท่านนะครับ ตอนนี้ท่านก็อายุ ก็ใกล้เจ็ดสิบแล้ว นะก็หลายปีพอ พอดูคือคือว่า มันก็ทำให้บ้านเมืองมีรัฐธรรมนูญเปลี่ยนแปลงอะไรไปก็ทำให้นึกถึงตอนนั้นนะครับ แล้วจอมพลถนอมก็ต้อง เนรเทศตัวเองไปต่างประเทศอยู่ไม่ได้ครับ ตอนหลังอยากกลับเมืองไทย อยากกลับเมืองไทยก็บวชเณรเข้ามาจากสิงคโปร์ ก็ถูกต่อต้านอีก จอมพลประภาสก็ไปไทเปไปอยู่ไทเปครับ คือแต่ละท่านก็ มีปัญหา ฉะนั้นบทเรียนในอดีตเนี่ย มันจะกลายมาเป็นเรื่องในปัจจุบันหรือเปล่า ว่าเผด็จการจะไม่มีที่ยืน จำผมไว้ไม่มีใครจะชนะประชาชนไปได้ ไม่มีเผด็จการที่ไหนจะชนะประชาชนไปได้ เพราะกระทำการย่ำยีกับพี่น้องประชาชน ไม่มีอะไรดีครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรื่อยมา สองพันห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนที่บิ๊กบังยึดอำนาจแล้วก็เรื่อยมา สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยึดอำนาจ อยู่กันมาจะ เจ็ดแปด ปีแล้ว ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยมันเป็นประชาธิปไตยครึ่งเสี้ยวครึ่งใบ ครึ่งใบยังไม่ถึงเลยครับ พี่น้องประชาชน ไม่ใช่เจ้าของอำนาจอธิปไตยอำนาจประชาธิปไตยที่แท้จริง อำนาจประชาธิปไตยต้องมาจากประชาชน โดยประชาชนของประชาชน มันจะต้องเป็นอำนาจของประชาชนที่สามารถ สามารถจะเลือกตัวแทนของพี่น้องประชาชนไปบริหารประเทศได้ ทีนี้มันล็อกไว้หมดใส่กุญแจล็อกไว้หมดคุณเลือกก็เลือกไป ถึงเวลา ข้าพเจ้าก็จะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว เขาตั้งสวสองร้อยห้าสิบถ้าไม่มีสวสองร้อยห้าสิบประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกตั้งคราวที่แล้ว คราวที่แล้วคนจะเป็นนายกคือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์ ถ้าคุณหญิงสุดารัตน์ไม่เอาคุณธนาธรเนี่ยจะเป็นนายกเพราะเป็นคู่ชิงกับประยุทธ์ แต่บ้านเมืองเรามันเป็นอย่างนี้ครับมันไม่ใช่ประชาธิปไตย ก็ทนเอาหน่อยเดี๋ยวก็ชินไปเอง เขาพยายามที่จะ สืบทอดอำนาจ และก็ประคองระบอบประยุทธ์ให้อยู่ได้ และเขาก็อยู่ได้จริงๆอยู่ได้มาจะเจ็ดจะแปดปีมานี่แล้ว จนถึงวันนี้ พี่น้องประชาชนจะว่ายังไงอะไรยังไงเขาบอกว่าเฮ้ยโซเชียลด่าเขาเยอะแต่เขาไปพบพี่น้องประชาชน ตามจังหวัดต่างๆนะมะรืนนี้ก็จะขึ้นไปอุบลอีก มีพี่น้องประชาชนแห่แหนกันมาต้อนรับลุงตู่ลุงตู่สู้สู้สู้ลุงตู่สู้สู้สู้แล้วประทับใจที่จุดสิ้นสุดก็คือไปปากใต้ เขาบอกคนใต้เนี่ยรักจางฮู รักประยุทธ์มาก ผมบอกยุทธฟังให้ดีนะ ไอ้ที่เขามาต้อนรับคุณต้อนรับมึงต้อนรับอยู่ ที่เขามาต้อนรับท่านพนะหัวเจ้าท่านอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ใครจะเรียก นะ เขาชินซะแล้วเขาเป็นนักการเมืองแล้วเขาลื่นเป็นปลาไหลไปแล้ว เขาไม่ไม่ไม่โกรธหรอกครับ ที่เขามาต้อนรับเนี่ย จัดตั้งมา ตัวท่านไม่รู้หรอกสสเขาจัดมา จัดให้เสร็จ พี่ไม่ต้องน้องทำเองเดี๋ยวจัดขบวนให้เสร็จ นะ แล้วคนที่อยากจะเข้าพบนายกจริงๆ เอาความเดือดร้อนมาบอกนายกจริงๆนู่นไปข้างหลังหรือไม่ต้องออกมาเลย ไม่ต้องออกมาเลยเขารู้ ว่าภาคใต้เขาได้สสสิบสามคนจากพลังประชารัฐ เขาก็จัดหัวคะแนนของเขาคนที่รักนายก ส่วนไอ้ไอ้คนอื่นของพรรคอื่นไปอยู่ไกลๆแต่เป็นที่น่าสังเกตก็รู้อยู่ว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ย ไม่ได้สสจากภาคภาคใต้เลยไม่ว่าจะเป็น เพื่อไทยไม่ได้เลย อนาคตใหม่ไม่ได้เลยเสรีรวมไทยก็ไม่ได้เลยฝ่ายค้านหลักๆไม่ได้สสจากภาคใต้แสดงว่าเขาก็มั่นใจว่าภาคใต้ทั้งหมดยังรักพวกเขาอยู่ ยังรัก ยังรัก ระบอบ ประยุทธ์อยู่เขาคิดของเขาอย่างนี้ ส่วนพี่น้องประชาชนจะคิดยังไงก็แล้วแต่ แต่ดูท่าทางและประยุทธ์คิดอย่างนี้ เมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องทนอันทนเอาหน่อยเดี๋ยวก็ชินไปเอง นะเดี๋ยวก็ชินไปเองจะเอาไงอะ จะเอาไง เขาออกมาประท้วงก็ไล่จับเขาติดคุกก็ไม่ได้ประกัน จนคนหนีหมดคนฝ่อหมด ก็ มาสู้ข้างนอกอะนะและยิ่งตอนนี้มันมีโควิดมันมีกฎหมายอะไรหลายฉบับ แล้วก็ประยุทธ์เขาก็ยืนยันแล้ววันนี้นะ บอกไม่คิดยุบสภา แล้วก็ส่งซิกออกมาว่าสอจะลากยาว นะก็อย่างที่ผมพูดไว้ผมพูดเป็นคนแรก ผมพูดไว้เป็นสัปดาห์แล้วว่า ประยุทธ์ไม่ยุบสภาฟ้าสั่งมา คนก็หัวเราะกันยกใหญ่เฮ้ยมึงมโนอะไรของมึงมานู่นนี่นะจนถึงวันนี้เขาสารภาพแล้วว่ายังไม่เคยคิดที่จะยุบสภา เพราะ ไทยจะเป็นเจ้าภาพเอเปก การเป็นเจ้าภาพเอเปกก็ผมพูดไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่า นายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเต็มรูปแบบเต็มยศเต็มศักดิ์ ถ้ายุบสภามันจะต้องเป็นนายกรักษาการซึ่งต่างชาติเขาไม่ยอมรับเพราะการมาเจรจาความเมืองเนี่ยมันมาเจรจาด้วย ตัวนายกตัวประธานาธิบดีตัวที่มีอำนาจเต็ม ถ้ารักษาการนายกเนี่ยมันไม่มีอำนาจเต็ม ไม่มีอำนาจเต็มฉะนั้นการยุบสภาเมินไปซะเถอะ บ้านนี้ปกครองด้วยกล้วยฉะนั้นการยุบไม่ยุบมันเรื่องกล้วยกล้วยครับเพราะเขามีกล้วย นะฝ่ายค้านมีกล้วยรัฐบาลก็มีกล้วยแต่ฝ่ายค้านเขาจะจ่ายทำไมเขารู้อยู่แล้วว่าแพ้ เขารู้อยู่แล้วว่าแพ้ผมถึงกล้าถามอ่ะผมตะโกนถามไปหลายครั้งว่าคุณเอาไหมล่ะ กล้าไหมล่ะสสกลัวยุบสภาทั้งนั้นนะเพราะกลัวไม่ได้กลับ คราวหน้านี่บัตรสองใบ เพื่อไทยบอกจะแลนสไลด์ ยังไงคุณก็สู้ คุณก็สู้ยุทธศาสตร์ศรีธนญชัยเขาไม่ได้ระวังให้ดีก็แล้วกัน เขามียุทธศาสตร์ศรีธนญชัยเรียนจบไปยังอ่ะเพื่อไทยเนี่ยมีใครเรียนจบมาบ้าง ก้าวไกล ก็เป็นพรรคที่มีอุดมการณ์เราก็พูดกันตรงๆอย่างนี้ นะยอมหัวแตกครับยอมหัวชนกำแพง ก็มีประชาชนกลุ่มหนึ่งที่เขา หมายมั่นปั้นมือ แต่จะแลนสไลด์แบบอนาคตใหม่ที่นำโดยธนาธรหรือไม่เนี่ย ผมไม่มั่นใจ ผมไม่มั่นใจตอนธนาธรได้หกล้านสองแสนเสียง แต่ทีมพิธาเนี่ยอย่าโมแต่จีบดารานะทีมนะ <laughs> เขาแซวกัน เขาแซวกันในเซตเลยเรื่องดารา เออ คือ จะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเสียงหนึ่งร้อยแปดสิบเสียง คราวที่แล้วเนี่ยเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันหกล้านสองแสนเสียงเนี่ยเพราะ เพื่อไทยส่งไม่ครบทั่วประเทศหลีกทางให้กับไทยรักษาชาติไทยรักษาชาติเนี่ย ก็โดนยุบ ฉะนั้นพื้นที่ไทยรักษาชาติไม่ว่าจะเป็นแพร่หรือหลายแห่งเนี่ย ที่อนาคตใหม่ได้สสมาเป็นพื้นที่ของไทยรักษาชาติทั้งนั้น มันก็ไม่แน่ซะแล้ว เพราะ จะเห็นว่า พื้นที่ในการเลือกตั้งของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบจ อบจเนี่ย เพื่อไทยก็แพ้ซีกรัฐบาล เลือกตั้งอบจส่งไปสี่สิบจังหวัด คณะก้าวหน้าไม่ได้สักจังหวัดหนึ่ง เทศบาลพอได้บ้างหลอมแหลม ตอนนี้มีเลือกตั้งอบต ทั้งหมดเนี่ย เกือบหมื่นอบต แต่ส่งไปได้ประมาณสักสองร้อยมั้ง คาดว่านะ ผมก็ไม่ได้นับอะไรถี่ถ้วนแต่คาดว่าเท่านี้ก็เอาใจช่วยกันก็แล้วกัน นะจะได้เท่าไหร่ก็เอาใจช่วยในซีกประชาธิปไตยด้วยกัน ทีนี้ทีนี้ วันนี้ผมขึ้นหัวว่ารัฐบาลหมดท่าลิซ่าไม่เอาด้วย ไม่ช่วยโปรโมทท่องเที่ยว มันมีเรื่องราวที่จะต้องคุยกันที่ผมฟังมาจากเกาหลี เอาอย่างนี้ก่อนว่าเขาเตรียมการที่จะเปิดประเทศผมเห็นด้วย เปิดประเทศผมเห็นด้วยทั้งทั้งที่เราไม่พร้อม ผมก็เห็นด้วยเพราะพี่น้องประชาชนจะนั่งกินนอนกินอยู่กับบ้านเงินไม่มีแล้ว เงินจะไว้ใช้จ่ายไม่เหลือแล้วสตังค์ไม่เหลือแล้วจะไปลงทุนก็ไม่มีสตังค์แล้ว นักท่องเที่ยวเห็นว่าจะเข้ามาทะลักเท่านั้นเท่านี้ผมก็หัวใจพองโตครับ หัวใจพองโตอยากให้พี่น้องได้มีงานทำได้มีรายได้ แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะฟังผมสักนิดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กป้อม เขารับมือ ในการเปิดประเทศเราจะได้ทำงานถือว่าดีตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกาอ้าวความมั่นคงก็สั่งไปแล้วอะไรไปแล้ว เรื่องของความปลอดภัยนี่เรื่องสำคัญ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย นักท่องเที่ยวที่เป็นผู้หญิงแหม่มเนี่ยโดนข่มขืนบ้างโดนชิงทรัพย์บ้างโดนฆ่าตายบ้างเรื่องนี้เราก็อายกันพอสมควรแล้ว นะก็ทำให้ดี ทำให้ดีส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ ก็บอกว่าการเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่ในแผนหมดแล้วหลังจากเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นำร่องไปก่อน แผนระยะที่หนึ่งจะเปิดอีกสิบจังหวัด ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาโดยไม่ต้องกักตัว และที่นายกประกาศเปิดเปิดประเทศหนึ่งร้อยยี่สิบวันก่อนหน้านี้ ถือว่าเร็วขึ้น หลายประเทศประกาศเปิดประเทศอย่างสิงคโปร์อังกฤษอเมริกาถือเป็นการช่วงชิงการท่องเที่ยวถ้าเรายังกักตัวเจ็ดวันจะต่อสู้จะจะต่อสู้ดึงนักท่องเที่ยวเนี่ยมันยาก ก็เลยไม่ต้องกักตัวถ้าฉีดวัคซีนมาแล้วไม่ต้องกักตัวเข้ามาก็ตรวจ ตรวจไอ้โควิดอีกทีแล้วคุณจะไปไหนก็ไป นะผมเห็นด้วยไม่ใช่ไม่เห็นด้วยไม่ใช่มีเรื่องที่จะค้านกันตลอดไป บางเรื่องที่เอาเหอะยังไงก็เอาไม่พร้อมก็ทำไปเหอะ ประเทศอื่นเขาก็ไม่พร้อมเหมือนกัน ฉะนั้นการประกาศเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยเชื่อว่าจะดึงนักท่องเที่ยว เข้าประเทศในไตรมาสที่สี่ คือตุลาพฤศจิกาธันวาและไตรมาสที่หนึ่งมกราคมกุมภามีนา ในปีหน้าได้อย่างสมบูรณ์แบบประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในยอดนิยมของการท่องเที่ยวในภาคฤดูหนาวคือเขาหนีหนาวมาอย่างอเมริกาหรือเกาหลีของญี่ปุ่นหรือจีนเนี่ยเขาหนีหนาวมา แต่เขาจะมาที่นี่หรือไม่ หรือเขาจะไปกัมพูชาหรือเขาจะไปเขมรเขาจะไปกัมพูชาหรือจะไปลาว อย่าลืมนะฮะวันที่สองธันวาเนี่ยสปป.ลาวเปิดรถไฟวิ่ง รถไฟความเร็วสูงวิ่งระหว่างเวียงจันทร์ไปถึงคุนหมิงนะ ผมแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ไว้แล้วครับ ว่าคุณสร้างรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพโคราชเนี่ย คุณสร้างตรงปางอโศก สามกิโลครึ่งได้แค่นั้นเองผมไปดูมาแล้ว สองปีแล้วได้สามกิโลครึ่ง ผมก็เลยบอกไม่คิดบ้างเลยหรือว่าสปป.ลาวเขาจะเปิดรถไฟความเร็วสูงไปคุนหมิงไปจีน ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ล่ะ เอาจากหนองคายมาแค่อุดรก็พอ รับนักท่องเที่ยวจากจีนซึ่งมาถึงเวียงจันทร์ให้เขาข้ามฝั่งมา รถบัสรถทัวร์ข้ามฝั่งมาขึ้นรถไฟที่หนองคายมาอุดรเอ้ยอุดรหนองคายมันใกล้นิดนึงขยับมา ขยับมาโคราชได้ไหม นะให้เขานั่งรถไฟความเร็วสูงมาโคราชแล้วก็อาจจะต่อ อาจจะต่อ อาจจะต่อรถบัสมาหรือมาแค่อุดรก็ยังดีเอา โชว์ศักยภาพหน่อยมันสั้นจูก็ไม่เป็นไรจะได้นั่งเครื่องบินเข้ามากรุงเทพไปภูเก็ตไปกรุงเทพมาระยองไปสมุย ผมคิดอย่างนี้ฮะ มันรองรับกับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทางรถไฟ ลาวจีนที่จะมาเมืองไทย มันทะลักทลายมาแน่นอนเยอะแยะครับมันเป็นของใหม่จีนชาวจีนน่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน มันมาเยอะแยะเราต้องต้อนรับต้องรอตรงนี้มันจะมีเงินเข้าประเทศ ผมก็คิดอย่างนี้ นะเอาใจช่วยคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ แล้วก็ สิบจังหวัดมีกรุงเทพ นะที่จะเคาะให้เปิดมีกระบี่พังงา มีชลบุรี นะบางส่วนนะครับโดยเฉพาะบางละมุงสัตหีบจังหวัดอื่นก็มีชะอำเพชรบุรีหัวหินประจวบเชียงใหม่ เชียงใหม่ก็สี่อำเภออำเภอเมืองดอยเต่าแม่แตง แม่ริมจังหวัดระนองก็มีเกาะพะยามและอาจจะมีจังหวัดเลยเชียงคาน นะ ก็ ก็ก็ก็เปิดได้ก็เปิดไป นะส่วน ต่างประเทศ รัฐบาลเขาก็จะเปิดรายชื่อ ยี่สิบเอ็ด ประเทศนะครับ ยี่สิบเอ็ด ประเทศก็มีอังกฤษสหราชอาณาจักรมีเยอรมัน สวีเดนเดนมาร์กฟินแลนด์นอร์เวย์ฝรั่งเศสรัสเซียจีนรวมฮ่องกงไต้หวันด้วยนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียสิงคโปร์อิสราเอล สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สวิตเซอร์แลนด์มาเลเซียอิตาลี นะก็จะเปิดพื้นที่ต้อนรับกันก็ welcome ฮะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยแต่จะมาได้แค่ไหนนั่นนั่นเป็นเรื่องที่น่าคิดเป็นเรื่องที่น่าคิดอย่างผมบอกแล้วว่า ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันยังห่างไกล จังหวัดที่ตั้งเป้ารับนักท่องเที่ยวยังติดเชื้อสูงครับ ติดเชื้อสูงเมื่อติดเชื้อสูงเนี่ยเราพูดกันตามเนื้อผ้าว่า ต่างชาติเขาไม่เชื่อมั่น เขาไม่เชื่อมั่น อเมริกาเขาจัดสหรัฐอเมริกาเขาจัดให้ไทยเป็นพื้นที่สีแดงคือความเสี่ยงสูง คุณจะมาก็มาแต่ บริษัทประกันเขาไม่รับผิดชอบคุณมาป่วยที่นี่มาตายที่นี่เขาไม่รับผิดชอบ เขาก็เลยแนะนำให้หลีกเลี่ยงการเดินทางมาประเทศไทยฟังนะครับ ในกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เขาก็ปลดไทยออกจากประเทศปลอดภัย ตอนแรกเราเป็นประเทศปลอดภัยเดี๋ยวนี้เขาปลดออกไปแล้ว ก็คือปลดไปแล้วก็คือเป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัย ในขณะที่จะเปิดประเทศวันที่หนึ่งเนี่ย ตลาดจีนตลาดฮ่องกง ตลาดไต้หวันเขายังไม่เปิดให้คนของเขาออกไปเที่ยว ญี่ปุ่นก็ยังปิดอยู่ เราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นยากแสนยากไม่มีโอกาสได้เข้าเมือง นี่คือความจริงที่ได้สัมผัสมา ตลาดยุโรปตลาดอเมริกาเขาเลี่ยงให้เดินทางเลี่ยงการเดินทางมาประเทศไทย หลายประเทศครับท่านผู้ชม ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตร่วมกับโควิด เช่นสิงคโปร์เดนมาร์กชิลงชิลีอะไรเนี่ยเพราะประชาชนเขาได้รับวัคซีนแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมืองไทยยังไม่ถึงที่จะเกิดภูมิต้านทานหมู่ ไทยเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เมื่อหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา คนภูเก็ตตอนเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยฉีดวัคซีนไปเท่าไหร่ฉีดวัคซีนไปแค่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกา ดูการบริหารที่ห่วยแตกก็แล้วกัน ผมไม่ได้เยาะเย้ยแต่ผมจะ ขอพูดไว้ล่วงหน้าเพื่อให้ท่านเตรียมตัว นะ ให้กำลังใจไม่ใช่ไม่ให้กำลังใจ แต่ไอ้ที่ผ่านมานี่มันห่วยแตกอย่าห่วยแตกต่อไปก็แล้วกัน ดูสิครับไม่มีจังหวัดไหนที่ได้ได้วัคซีนครบโดสถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนหรือนักวิชาการเขาก็บอกแล้ว ให้ประเทศไทยคุณเข้าไปร่วมกับโคแวคสิ แต่รัฐบาลไทยโดยประยุทธ์ก็ประมาทโดดเดี่ยวประเทศตัวเอง โคแวคก็คือองค์กรสหประชาชาติที่เขาจัดวัคซีนช่วยเหลือประเทศที่ยากจน ไทยไม่เข้าร่วมยิงยะโส จนบอกว่าจะเข้าร่วมเข้าร่วมวันนี้เข้าร่วมหรือยังครับ ตัวนี้แหละครับ มันเป็นเรื่องของการวัดความปลอดภัย ในเรื่องของโควิด ฉะนั้นผมถึงบอกท่านทั้งหลายว่าสร้างภูมิต้านทานก่อนสร้างภูมิต้านทานส่วนตัวหลายคนถามว่าเฮ้ยบุญรวีรับประทานเบต้ากลูแคนมันจะได้ผลเมื่อไรได้ยังไงขึ้นอยู่กับตัวเองครับ แต่นั่นก็คือเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือกเรื่องของ การการเกิดภูมิต้านทานทางธรรมชาติมันเกิดแน่ เกิดภูมิต้านทานทุกคนครับเพราะมันมีผลการวิจัยของมหาลัยหลายแห่ง และศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์เอามาเขียนอย่างที่ผมโชว์ให้ท่านทุกวันเนี่ย เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก มันสร้างภูมิต้านทานได้ ในตำราเขาใช้ว่าป้องกันและรักษา มันสามารถป้องกันได้ นะเชื้อไวรัสราปรสิตสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายมันมีเม็ดเลือดขาวไมโครแฟตเห็นไอ้สิ่งแปลกปลอมพวกนี้มันปราดเข้าไปฆ่าทิ้งหมด นี่ก็คือ วงจรของเบต้ากลูแคน ไม่ใช่ยาเคมีไม่ใช่ยาสมุนไพรเขาสกัดจากยีสต์ขนมปัง และที่สำคัญท่านต้องซื้อเบต้ากลูแคนที่มีเครื่องหมายอย.และที่ดีที่สุดคือเบต้ากลูแคนที่สกัดจากยีสต์ขนมปังบอกได้เท่านี้เวลานี้ก็มีเลียนแบบมาเยอะแยะ นะ ก็ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สุขภาพเบต้าวันหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างปรึกษาหารือกันได้และก็สอบถามรายละเอียดในด้านวิชาการ กับศูนย์สุขภาพเบต้าวัน เพื่อครอบครัวของเราพ่อจะได้ไม่จากแม่แม่จะได้ไม่จากลูกลูกจะได้ไม่จากเต้า ก็ได้อยู่กันครบเพราะเรามีภูมิต้านทานสูงหลายท่านที่ฉีดวัคซีนมาแล้วก็ดีที่มีภูมิต้านทานสูงและทานเบต้ากลูแคนได้ครับ ทานต่อไปได้ทานไปเลยเพื่อสร้างภูมิต้านทานให้กับเรามันไม่ไปทะเลาะกับใครมันไม่ใช่เด็กช่างกลเบต้ากลูแคนนะมันมีแต่เสริมสร้างให้ภูมิต้านทานเราดีขึ้น นะก็เอามาเล่าให้ฟังแทรกรายการไว้เท่านี้ทีนี้ ผมจะพูดว่า ทำไมรัฐบาลไทยหมดท่าลิซ่าไม่เอาด้วย คือลิซ่าเนี่ย เขาเป็นนักร้องชื่อดังครับ นายสุ ยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกว่าททท.เตรียมร่วมกับเอกชนพันธมิตรดึงลิซ่าแบ็คพลิงหรือลลิสามโนบาลศิลปินสาวชาวไทยที่ดังระดับโลก และ อันเดตราโบเชลลี่นักร้องโอเปร่าชื่อดังของชาวอิตาลีมาร่วมงานเขาดาว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จังหวัดภูเก็ตปีนี้ตั้งใจจัดให้เป็นอีเวนต์ยิ่งใหญ่ระดับโลกเพื่อให้ประเทศไทยอยู่ในปฏิทินของเขาดาวโลกเชื่อมั่นว่าจะช่วยสร้างความน่าดึงดูดใจให้กับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยต่อไป หลังจากรัฐบาลได้ผ่อนคลายการกักตัวและเปิดพื้นที่เพิ่มเติมเพื่อดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในวันที่หนึ่งพฤศจิกาจะเปิดพื้นที่รับนักท่องเที่ยว อีกหลายจังหวัดก็จะเชิญลิซ่าดึงเข้ามา ก็ เท่าที่ผมทราบนะครับว่า เขาไม่มา ลิซ่าเนี่ยเป็นเด็กบุรีรัมย์ เขาอยากมาแต่อย่าลืมว่าเขามีสังกัด เขามีสังกัดครับ เมื่อเขามีสังกัดเนี่ยเราจะเอาตัวมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการค้ามันเป็นเรื่องของธุรกิจมันเป็นเรื่องของความเหมาะสม แต่เกาหลีเนี่ยเขายึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย ประเทศไทยยังเป็นประเทศที่ถูกนินทาไปทั่วโลกเรื่องระบอบ เรื่องระบอบ ฉะนั้นเกาหลีเนี่ยเขามีความไม่เชื่อมั่นในการปกครองของไทย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาไปถกเถียงกันในบริษัทของลิซ่าเท่าที่ผมทราบ จะเท็จจะจริงไม่รู้ผมได้ข่าวแว่วๆมาว่าไม่สำเร็จที่จะเชิญลิซ่าเข้ามาอย่างเป็นทางการที่ภูเก็ต แต่ดูต่อไปผมเอาใจช่วยไม่ใช่เอาใจไม่ได้เอาใจช่วยเอาใจช่วยแต่สิ่งที่ฟังมา ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ว่าประเทศไทยเป็นระบอบประยุทธ์ไม่ใช่ประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อมันเป็นระบอบนี้ความเชื่อมั่นมันไม่มี ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแม้กระทั่งตอนนี้เรายังมีพรกฉุกเฉินอยู่ นักท่องเที่ยว เขาก็มองกฎหมายไทย เกิดมาทำอะไรผิดขึ้นมา มันก็มีปัญหา มีปัญหาเพราะกฎหมายเรารุนแรงมันใช้พรกฉุกเฉินอย่างกับประกาศสงคราม นะเอากฎหมายที่ใช้ในสงครามมาใช้หรือน้องๆสงครามมาใช้ และสิ่งที่จะเชิญลิซ่าเนี่ยลิซ่าไปส่วนตัวได้ไปนู่นไปนี่แต่ถ้ามางานประกาศอย่างเนี้ย มันไม่ได้ครับ มันไม่ได้ที่ผมพูดอย่างนี้เขามีสังกัด เขามีสังกัดเหมือนกับนักร้องไทยดังๆอ่ะ ผมก็เป็นพี่เป็นน้องหลายคน ต่างประเทศเขาบอกเฮ้ยเชิญมาสิมาร้องนี่ไม่ได้หรอกครับเขาไปส่วนตัวได้แต่ถ้าประกาศไม่ได้ ประกาศว่าเฮ้ยนักร้องชื่อดังวันนี้ จะมาที่นู่นที่นี่ไม่ได้ครับ เพราะต้นสังกัด เขาก็ต้องถามเงิน ทุกอย่างเป็นธุรกิจหมด ทีนี้เราจะจ้างเขาไหม ค่าตัวเขาเท่าไหร่ลิซ่าเนี่ยแพงเท่าไหร่ นะเป็นเงินไทยก็เป็นร้อยล้านอ่ะเอางี้แล้วกันมาปรากฏตัว เป็นร้อยล้านนะ แต่ถ้าเราจะเชิญเขาขอความร่วมมือเขา มันค่อนข้างจะยากเพราะเขามีการประชุมกันของบริษัทเขาเซ็นสัญญาสังกัด ในบริษัทที่เกาหลี และได้ข่าวว่า เขาไม่โอเค เขาไม่โอเคเรื่องอย่างนี้ ฉะนั้น อยากจะเอาใจช่วยก็พยายามเจรจากัน พยายามไปคุยหรือจะใช้สตังค์ในการโปรโมทการท่องเที่ยว ก็ให้มันเหมาะสม แต่คิดว่า ถ้าคุณใช้สตังค์แล้วมันจะคุ้มค่าไหม อย่างภูเก็ตที่คุณเปิดประเทศเนี่ย เปิดประเทศไปแล้วเนี่ยลงทุนไปเท่าไหร่นักท่องเที่ยวมาหลักหมื่นฮะ มาหลักหมื่นไม่ถึงแสนแล้วมั้ง มันก็ไม่คุ้มค่าและยิ่งจะเปิดประเทศวันที่หนึ่งเนี่ย เปิดได้ผมยินดี ไม่ได้ขัดข้องหรือว่า วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าด่าทออะไรรัฐบาลคุณเปิดไปเลย มันควรจะเปิดก่อนนี้อีกแล้ว เพราะคนมันอดอยากไม่มีกินต้องทำมาหากิน เราต้องทำชีวิตให้อยู่กับโควิดให้ได้ โควิดมันก็เหมือนกับต่อไปมันเหมือนเขาโรคประจำประเทศโรคประจำตำบลโรคประจำท้องถิ่น เหมือนกับไข้หวัดใหญ่ แต่ก่อนก็กลัวกันนักหนาไข้หวัดใหญ่โอ้ยนู่นนี่นั่น ก็ไปฉีดวัคซีนกัน เหมือนกับโควิดเรากลัวกันนักหนาแต่ถ้าเราป้องกันตัวเองเนี่ย นะ New Normal ป้องกันตัวเองยืนระยะห่างล้างมือใส่หน้ากาก เพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว มันก็ไม่ติด ถ้าเราไม่ประมาทจนเกินไป มันก็ไม่ติดเชื้อไอ้โควิด ผมก็เชื่อแน่ว่าทุกคนเนี่ย รักตัวกลัวตายทั้งนั้น เราก็ต้องป้องกันอย่างนี้แล้วนอกจากนี้ก็ไปฉีดวัคซีน นะฉีดวัคซีน เขาไม่บังคับนะฉีดไข้หลายคนถามมาว่าฉีดไข้บังคับไม่บังคับนะครับอยู่ที่เรา ว่าการตัดสินใจของเราเป็นยังไง นี่คือการร่วมมือในระหว่างประเทศ ขออีกนิดนึง แฟนคลับบอกมาว่าจะรับบุตรบุญธรรมจากต่างประเทศโอ้โหนานยากมากมายนี่แหละทำงานหน่อมแนมแบบเนี้ยเฮงซวยอย่างเงี้ย นะระบบราชการคือแทนที่จะบริการให้มันเร็วฝรั่งมังค่าเขาบอกโหไทยแลนด์แดนสยามเฮ้ยขออนุญาตอะไรหน่อยทำไมมันใช้เป็นเดือนเป็นปีเขาจะรับบุตรบุญธรรม นี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชนเผอิญเป็นแฟนรายการเขาคอมเมนต์มาผมก็ ออกมาคอมเมนต์ต่อว่าเฮ้ยมันเฮงซวย การปกครอง มันต้องเป็นประชาธิปไตยที่ทั่วโลกเขายอมรับครับ นะฉะนั้นเรื่องของลิซ่าเนี่ย ไปดูสมัยไม่ใช่พูดพล่อยๆว่าเฮ้ยเอามาได้มาแล้วก็เป็นการหลอกกันว่าเฮ้ยจะมาภูเก็ตอย่างนี้เอาให้ชัดเซ็นสัญญามาให้ชัด นะตอบรับมาให้ชัดว่าลิซ่าจะมาที่ภูเก็ต ผมเห็นด้วยมันเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยว แต่การที่พูดออกมาลอยๆเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการโกหก ยังไม่ได้มีการตอบรับมีแต่ออกข่าวมาอย่างนั้นอย่างนี้คนนั้นจะเอาอย่างนี้อย่างนี้แต่แล้วไม่เคยสำเร็จสักราย ผมถึงบอกวันนี้ไงรัฐบาลหมดท่าที่จะโปรโมทการท่องเที่ยวไม่มีน้ำยาแล้วดูน้ำหน้าว่าจะมีต่างชาติเข้ามาไหมเพราะว่าเขาประกาศแล้วเมื่อกี้นี้ ผมก็บอกแล้วว่า ของเรานี่แดงเถือก ของเราแดงเถือกครับยังห่างไกล ความเชื่อมั่นไม่มีสหรัฐอเมริกาเขาประกาศเสี่ยงสูงสุด อี ยู สหภาพยุโรป ปลดไทยออกจากประเทศที่ปลอดภัยก็หมายความว่ามันไม่ปลอดภัยตลาดจีนตลาดญี่ปุ่นยังปิดอยู่ยังไม่เปิด ตลาดยุโรปตลาดอเมริกา เขาเตือนประชาชนของเขาให้เลี่ยงการเดินทาง ตรงนี้ต้องเจรจาระดับประเทศว่าเราปลอดภัยแล้ว ประยุทธ์ยกหูคุยกับโจไบเดนสิว่าเราปลอดภัยแล้วถึงเปิดประเทศช่วยมาเที่ยวหน่อยเว้ยเฮ้ยเอางี้ไหมล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ประชุมไอ้อะไรเราก็ประชุมแล้ว ที่คนจะเข้ามาประเทศเราเนี่ย นะเราก็ประชุมเอเปกแล้ว ปีหน้าเราประชุมเอเปกไงมันถึงไม่ยุบสภาแล้วคุยเขาสิเดี๋ยวท่านก็มาไทยตอนนี้เราปลอดภัยเราฉีดวัคซีนไปเท่าไหร่คุยกับเขา คุยกับเขา ให้มันชัดเจนครับ เอาละวันนี้เอาแค่นี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์นะขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นแฟนคลับอย่างมั่นคงและหนาแน่นช่วยกันแชร์ช่วยกันกด subscribe และหลายท่านเพิ่งเข้ามาอยากจะชมรายการนี้ไม่ให้พลาดกดติดตามไว้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ